ขอกล่าวคำว่าสวัสดีท่านผู้ชม มื้อนี้พาพี่น้องมาเบิ่งถ้ำนายเตียงเด้พี่น้องเอ้ย ถ้ำเสรีไทยเนาะ บ้านนาผางเด้นี่ อยู่บ้านนาผาง จักขึ้นอำเภอใดผมก็บ่ฮู้เด้ สงสัยอำเภอเมืองพุ้นละ บ่แม่นเขตบ้านผม ก็มาไกล ก็แม่นผู้ข้ามานาอ่างเนาะ ถ้ำนายเตียง ถ้ำเสรีไทย เขาเจ้าเว้าอันนี้ มื้อนี้มีโอกาสได้มาถ่ายทำยูทูบเนาะ ออกให้คนเบิ่งทั่วโลกพี่น้อง แล้วก็กล่าวคำว่าสวัสดีของทั้งคนหมดทั้งตำบลนาตาลเนาะ แล้วก็เต่างอยเนาะ ผู้ที่ฮู้จักผู้ข้าเนาะ แล้วก็ติดตามเบิ่งผู้ข้าเนาะ มื้อนี้มาเบิ่งถ้ำเสรีไทย ถ้ำนายเตียงพี่น้อง ถ้ำนายเตียงก็ถ้ำสหายตะกี้แล้ว แต่เบิ่งหม่องนี้ได้ ผู้ข้าบ่เคยมาจักเทื่อย่างมาไกลแท้ใด ใจเฮาจะถอด เฮาจะกลับเมือพี่น้อง มันไกล มันไกล เฮ็ดได้อันใจมัก พายเฮือลงมากลางน้ำ มันหลุด จะกลับก็กลับบ่ได้พี่น้อง กลับบ่ได้ บอกใจตัวเองว่าต้องสู้ บอกใจตัวเองว่าต้องสู้ ต้องมาให้เห็นถ้ำนายเตียงจั่งสิเมือ มื้อนี้ ย่างมา โอ้ ไกลพอสมควรพี่น้อง ไกลนะ ถ้ำนายเตียง ถ้ำเสรีไทยเนาะ อยู่บ้านนาผางเนาะ ผู้ข้าบ่เคยเห็นแล้วก็บ่เคยมาดอก นักปราชญ์อาจารย์ก็บ่เห็นนะ ยังบ่เห็นนักปราชญ์อาจารย์ เบิ่งคิดว่ามีนะ อันนายชายผู้ข้าก็บอกอยู่ว่ามีได้ มียาคูเพิ่นเว้า มียาคูยาซาจะได้เพิ่นเว้าได้ อาสีธาตุเพิ่นบอกเนาะ แต่ผู้ข้าสิบ่เห็น ยังบ่เห็นไผ มาถ้ำนี่ก็ได้ ยังบ่เห็นยาคูยาซา เห็นแต่ถ้ำนี่แหละพี่น้องเอ้ย เห็นแต่ถ้ำบางใหญ่จึ่งขึ่ง ชาตินี้มีบุญตาได้มาเบิ่งเนาะ ถ้ำนายเตียงเนาะ หากมีอันทางย่างเข้าไปข้างในก็จักเถิกเขาได้บ่จักดอกผู้ข้าก็ได้ อันนี้สิแม่นหม่องเพิ่น อาจารย์เพิ่นเดินจงกรมเบิ่งแล้วนี่ คิดว่าได้นี่ ตอนดึกเพิ่นสิลุกมาย่างจงกรม คิดในใจผมได้ เดาๆนะหม่องทางเดินจงกรมของนักปราชญ์อาจารย์ เกจิอาจารย์ดังเพิ่นแล้วนี่ หม่องนี้เนาะ ผมคิดว่าได้เบิ่งลักษณะ ผู้ข้าก็เคยบวชแต่จูงแม่เทื่อเดียวพี่น้องเอ้ย มื้อเพิ่นเสียชีวิตเนาะ บ่ได้บวช บวชแบบว่าเป็นปีเป็นเดือนเนาะ บวชจูงแม่เทื่อเดียวนั่นล่ะ จิตใจซื่อ จะว่าบวชไปครึ่งหนึ่งนั่นละ จิตใจผู้ข้าก็ได้ ผู้กุฏิเพิ่นก็ปูกระเบื้องไปพี่น้องเอ้ย บ่เห็นยาคูยาซา พอจะได้ถามไถ่ว่าความเป็นมาเป็นใด ถ้ำนายเตียงเนาะ ก็เลยจักสิถามไผพี่น้องเอ้ย บ่มีข้อมูลสิถามเนาะ มีแน่ผู้เฒ่าอยู่นี่อายุ 70-80 ใครอยู่พอได้ถาม ว่าถ้ำนี่เป็นอะไรเนาะ ประวัติมัน วันนี้ก็สงสัยสิถ้ำทางในเข้าไปตามเบิ่ง สายฟืนสายไฟเพิ่นคิดว่า แต่บ้านนาพางเขาเจ้าก็สิดูแลขนาดอยู่ ไผมาอยู่ในถ้ำนี่ก็ได้ ผมเบิ่งแล้วอาสนะได้ เขาเจ้าสิดูแลยาคูยาซาอยู่เบิ่ง ทางน้ำทางหยังก็ โอ้ โอ้ อา พี่น้องเอ้ย หากแม่นเนี่ยว่าจำศีลอยู่นี่ ถือข้าวถือน้ำ สีข้าวมาจำศีลนี่จักว่าแม่นพี่น้อง พอย่างไปบิณฑบาตบ่ บ่ได้ใกล้แล้วพี่น้อง ไกล ผู้ข้าว่าได้ไกลพอสมควรนะ ไกลแล้วเต้อ พระเจ้าเฮ็ดคักได้น้ำไปจังก็ได้ บ่ตินายเตียงมาอยู่นี่ น้ำก็สิมีตลอด น้ำออกมาแต่ฮูพี่น้อง จักมาได้น้ำก็ได้ ไหลแฮงตั้งแต่น้ำก็ได้ นี่ก็เป็นรูปของนักปราชญ์อาจารย์เพิ่นเนาะ ว่าง่ายๆ ก็แม่นแนวเป็นยาคูยาซากะ คำบ่ศีลบริสุทธิ์อยู่บ่ได้ถ้ำนี่ ผู้ข้าว่าได้ สถานีก็จะเป็นเมืองวังบดเมืองลับแลพุ้นละ คิดว่าได้ เบิ่งแล้ว เบิ่งน้ำกระตูนแห้งนะพี่น้อง ตูนแห้งมาเติบนะ มื้อนี้ได้มาถ่ายทำสถานที่ศักดิ์สิทธิ์เนาะ ก็เว้านักปราชญ์อาจารย์เกจิดังๆ อาจารย์มั่น อาจารย์ฝั้นเคยมาจำพรรษาอยู่เด้เขาเว้า แต่แม่นบ่แม่นเนาะ <coughs> ผู้ข้าเกิดบ่ทันเนาะ แต่ว่าถ้ำเนี่ยใหญ่จะเจือพี่น้องเลย ใหญ่พอสมควรอยู่นะ เย็นก็เย็น น้ำก็ออกมาในถ้ำ ในหินพี่น้อง น้ำออกมาในหินนะ ย่างมาไกลฮ้อนก็ฮ้อน มานี่เกิดหนาวเลยพี่น้อง ฮ้อนเย็น แม่นไผบ่เคยเห็นถ้ำนายเตียง หลายคนอยู่ ผู้ข้าว่าบ่เห็นถ้ำนายเตียงนะ พระเจ้าเขียนไว้ว่าอย่าส่งเสียงดัง ว่าซั่นในถ้ำ เขียนไว้อย่าส่งเสียงดัง เพิ่นเว้า บ่ดังแล้วผู้ข้าเท่าปากก็คือ บ่ได้ฮ้องดอก พากย์ภาษาอีสานบ่าวญ้อเมืองสกลแล้วเนาะพี่น้องเนาะ นี่พี่น้อง น้ำไหลออกมาในถ้ำเลยเด้ ออกมาในหินเลย แห้งพี่น้อง ใสก็ใส เย็นก็เย็น น้ำออกมาในหินหน้าผาได้ น่าอัศจรรย์เนาะพี่น้องเนาะ จั่งใดก็มันสิเหิงพี่น้อง ส่งงานมันสิยาก ปิดคลิปพอส่ำนี้เด้อพี่น้องเด้อ